นะในพรรษานี้ ปักธงรบให้ได้
ครับ
ต้องเข้าถึงพระธรรมกาย เข้าถึงองค์พระภายในตัวให้ได้ เพราะ ท่านคอยเราอยู่แล้ว และให้เราปรารภความเพียรให้ถูกหลักวิชา เรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้าถึงพระรัตนะภายในตัว แต่การปฏิบัติเราก็ต้องปฏิบัติให้อย่างถูกวิธี และวิธีทั้งหมด ก็ หลวงพ่อได้ให้คำแนะนำเอาไว้นานแล้ว ไว้ให้เยอะแยะแล้วเอามาทำปรารภความเพียร ให้พระเป็นพระแท้เป็นพระบวชสองชั้น เป็นสามเณรก็เป็นสามเณรแท้ มีองค์พระภายใน เป็นโยมที่เป็นชาวพุทธก็เป็นพุทธแท้ ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และเมื่อวานนี้ เราก็ได้ มี งานปลื้ม คือการ บูชา วัน อาสาฬหบูชาณพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ท่ามกลางสายฝน เราก็จุดประทีป
ครับ
เห็นไหมว่าเรา บ่ยั่นเลย
ครับ
แม้สายฝนก็ไม่อาจจะ ขวางกั้นการทำความดีได้ เอ๊ะแล้วจุดประทีปยังไงเนี่ยท่ามกลางสายฝนอ่ะ ประทีปไม่ดับเหรอ ก็มีดับบ้างแหละ นิดน้อย
ดับก็จุดใหม่
แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของ ตุลิน พระครูสมุจุลิน และทีมงาน ท่านก็หาวิธีการมาสู้จนได้แหละ จะเห็นได้ว่าอุปสรรคใดๆในโลกนี้เนี่ยถ้าเราคิดสู้จริงๆก็สามารถเอาชนะได้ ไปดูภาพปลื้มๆกันดีกว่าเมื่อวานนี้
ครับ สาธุ
พวกเรามาบูชาพระวันอาสาฬหบูชาโดยผ่านซูมนะ on air กัน
ครับ
จะเห็นได้ว่าเซลล์ต่างๆมี เซลล์ของซูมมีเป็นหมื่นๆเซลล์แสนๆเซลล์เลย
ครับ
แล้วเรากำลังมุ่งไปให้ถึง15 ล้านเซลล์
เซลล์ครับ
ในยุคที่โควิดกำลังล้อมรอบตัวแบบนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นี่แหละมาสร้างความปลื้มมาบูชาพระรัตนตรัย ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และภาพนี้เนี่ยจะเผยแพร่ไปทั่วโลกเลย
ครับ
ไม่ว่าพวกเรา ชาวพุทธและไม่พุทธ อยู่ที่ไหนในโลกก็ตามเนี่ยสามารถเห็นภาพอันงดงามเหล่านี้ได้ เป็นกิจกรรมการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา และความมุ่งมั่น เราสามารถสร้าง กิจกรรม ที่จะฟื้นฟูจิตใจของเรา ให้สวนกระแส บรรยากาศของโลกได้ ด้วยการสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศล แล้วเราจะเห็นได้ว่าที่ลานธรรมนั่นน่ะ ยังมีฝนอยู่นะพรำๆนิดๆ
ครับ
แต่ก็สู้กัน แล้วภาพออกมาเนี่ยสวยไหม
สวยครับ
แล้วเมื่อวานนี้เราก็ชิตังเมสวดธรรมจักร เข้าเป้า
3,555,555,555 จบครับ สา
สาธุ
ธุธุ
ปีนี้เป็นปีที่
5ของการสวดธรรมจักรครับ
5ของการสวดธรรมจักร เราจึงมีเลข5เต็มไปหมดเลยนะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
แล้วเป้าต่อไปที่จะทำให้เราปลื้ม ในวัน
ธรรมชัยครับ
ซึ่งตรงกับวันที่
27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ครับ
ด้วยยอด
3,640,535,353 จบ
3,640 ล้าน
40 ล้าน
5 แสน
353 จบ
นั่นน่ะ คือสิ่งที่ เรา จะต้อง ไปให้ถึงเป้า
ครับ
และจะสวดด้วยหัวใจที่ เปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติเบิกบานใจ อย่างที่เราทราบมาแล้วว่าอักขระทุกตัว กว่าจะเกิดขึ้นมาได้เป็นบทสวดธรรมจักรนั้น มันสิยาก ไม่ใช่ของง่ายเลย แต่ ตอนนี้เราได้โอกาสนั้นแล้ว เราก็ต้องไปให้ถึงนะ
ครับ
นั้นในพรรษานี้ เราจะได้สร้างความดีอย่างเต็มที่ เมื่อเราออกพรรษาแล้วเราจะได้ปลื้ม ในความเพียรของตัวเราเอง
ครับ
ว่าตลอด3 เดือนหรือเกือบ100 วันที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ปรารภความเพียรทุกวัน ทุกชั่วโมงทุกเวลาทุกนาที แล้วไม่ได้ล่วงเลยไปเปล่าๆเลย มีบุญ มีบารมีอยู่นั้นเต็มเปี่ยม เราต้องสร้างบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้สมเกิดมา ในยุคนี้ยุคที่มาพบพระพุทธศาสนา มาพบมหาปูชนียาจารย์ ให้พวกเราตั้งใจกันให้ดีอธิษฐานจิตให้ดีเลยทีเดียว แต่เห็นภาพเมื่อกี้นี้แล้วยังปลื้มอยู่นะ ขอดูอีกภาพได้อีกครั้งได้ไหม
ครับ ครับ
ภาพอาสาฬหบูชามันยากนะ
ครับ
ท่ามกลางสายฝนเรากว่าจะได้ภาพสวยๆแบบนี้ ขออีกสักรอบเถอะ
กับเป็นรูปธรรมจักรนะครับบนส
รูปธรรมจักรุ
ดก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ล่างทางซ้ายมือครับเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะที่บรรลุธรรมองค์แรก
พระอัญญาโกณฑัญญะ
ก็อีกรูปมันก็เป็นจักรนะครับ
เป็นรูปจักร
ครับผม
ซึ่ง อันนี้นี่อยู่ ในลานธรรมนะ
ครับตรงกลางก็พระมหาธรรมกายเจดีย์
ใช่ตอนที่เราอยู่ในแนวราบมองไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าเป็นรูปยังไง
ครับ ครับผม
จนกระทั่งขึ้นไปมองข้างบน
ครับ
แปลงร่างเป็นนกเนี่ยถึงเห็นออกมาโอ้สวยอย่างนี้เอง
ใช่ ครับผม
โอ้ มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ครับ
ในโลก
ครับ
พระพุทธเจ้าประทาน โอ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก็
สูตรครับ
แสดงธรรมพระธรรมก็เกิดบังเกิดขึ้น
ครับ
พอมีพระสงฆ์ พระอัญญาโกณฑัญญะเข้าถึงธรรมตามไปด้วยมีดวงตาเห็นธรรมตามไปด้วย
ครับ
ก็พระรัตนตรัยก็ครบ จักรแก้วก็หมุนไป
ครับ
นะ ครบเลยพระรัตนตรัยในวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญมาก
ครับ
แล้วเรามองดูเห็นไหม สวยไหม
สวยจังหู
สวยจังหู้ สวยจนไม่ต้องแล่งกันแล้วนี่
ครับ
มีอีกไหม หมดละ
หมดแล้ว
งั้นในพรรษานี้พวกเราชาวพุทธก็
ครับ
ตั้งใจด้วยนะ พวกเราลูกหลานพระเดชคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายก็ ตั้งใจให้เข้าถึงธรรมะกันดังที่กล่าวมาแล้ว ส่วนชาวพุทธทั่วไป หรือ ชาวโลก ให้ถือโอกาสนี้ เลิกละอบายมุข ไม่คล้องแวะและถือโอกาสที่จะปรับปรุงนิสัยตัวเอง สิ่งอะไรที่ไม่ดียกเลิกให้หมดเลยเลิกให้หมด3 เดือนนี้นะตัดใจ อดให้ได้ทั้งเหล้ายาบุหรี่ ทั้งหมดเลย ถ้าเลิกได้ ออกพรรษาก็เลิกได้
ครับ
นะ แล้วก็มีสสส.ก็ทำ สิ่งดีๆมาให้กำลังใจเรา เดี๋ยวพวกเรามาดูสักหน่อยดีไหม
ครับผม
มาดูน้องวิวดีเจวิว ชวนให้เลิกเหล้าด้วยอาศัยความรัก ของพ่อแม่ที่มีต่อลูก ด้วยความรักของลูกที่มีต่อพ่อแม่จะสามารถเป็นพลังใจ ให้เราเลิกละสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอบายมุข สิ่งที่ทำร้ายตัวเองได้ที่เป็นบาปเป็นกรรมได้ เอาพวกเรามาดูกันเลยนะ
พ่อ เอาดีเจไหมพ่อ
เอาอะไรนะ
เอาดีเจเปล่า
เอาดิ
อ้าวขอเสียงไว้รุ่นหน่อยแล้ว พ่อพ่อหา ไหนบอกว่าลูกคือรักแท้แต่สุดท้ายก็แพ้แอลกอฮอล์
<laughs> ก็ถ้า
เวลาเหงาก็เบียร์เพลียก็เหล้าแต่คนที่เศร้าอ่ะคือลูก
<laughs>
ทุกครั้งที่พ่อเทเหล้าอ่ะก็เหมือนเทเราออกจากชีวิต
อันนี้
ผมไม่อยากโดนเท ชีวิต อดทนหน่อยนะตับไต ถ้าพ่อเขาเข้าใจคนได้ไปอีกยาวอย่าไปอย่าไป
ก็ได้
อยากให้ลูกกำพร้าก็กินเหล้าต่อไปแต่ถ้าอยากให้ลูกมีกำลังใจ หากเราว่าลูกฮะ รอในวัยรุ่น
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับ เข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
ก็ได้
ต้องขออนุโมทนากับสสส.ที่ผลิตสื่อดีๆแบบนี้ออกมานะ
ครับ ครับ
อ้าว อย่ารออะไรเลยในพรรษานี้เทอบายมุขออกไปจากใจหมด
ครับ
จากวิถีชีวิตให้หมด ถ้าเรา รักครอบครัวที่แท้จริง ก็จง ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไปให้หมดเลยนะ
สาธุ
วันนี้ก็ขออนุโมทนา และเดี๋ยวคณะสงฆ์ก็จะไปเตรียมตัวอธิษฐานพรรษากัน ด้วย จะเป็นพรรษาแรกนะที่เรา อธิษฐานกันแบบห่างๆด้วย สิ่งแวดล้อมที่ กระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำเอาไว้ ที่โควิด -19 กำลังครอบคลุมอยู่เราก็ต้องระวังทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วที่วัดพระธรรมกายมีพระเป็นพันๆ การอธิษฐานพรรษาก็ต้องแยกแยกกันนะ
ครับ
เอาละวันนี้ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะ
สาธุ
บูชาพระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกท่านนะ
สาธุ
แล้วขอให้ทุกท่าน รอดพ้นจากภัยโควิด -19 ทั่วทั้งโลกเลยนะ
สาธุ